ค่ะวันนี้นัตตี้ M&N Ford พามาดูรุ่น Ranger XLS ราคาขายจะอยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นค่ะ และมาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลย ฟรีชุดแต่งให้รอบคันแบบนี้ ส่วนเงื่อนไขและรายละเอียดมีอะไรบ้าง ทักมาหานัตตี้ได้เลยช่องทางการติดต่อจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ รุ่น XLS จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ เรามาดูชุดแต่งกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้ได้แต่งอะไรไปบ้าง ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ตัวรถจะเป็นสีเทาดำ ชุดแต่งสีดำตัดด้วยสีม่วงรอบคันโดดเด่นเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งเป็นแบบไหนนะคะทำสีอะไรบอกนัตตี้ได้เลย ทางด้านหน้าจะเป็นนะคะ ชุดแต่งกระจังหน้า เป็นกระจังหน้าจริงๆ เป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์นะ แต่มาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กรอบคัน ตัวกระจังหน้า งานมาเป็นสีดำเงา ฟอนต์ฟอร์ดนะคะ สีดำเงาตัดขอบด้วยสีม่วงมีไฟ LED ให้ด้วยค่ะ 3 จุด ตัวไฟ LED เลือกสีได้นะ อยากได้เป็นสีส้มหรือสีขาว ทางด้านข้างค่ะเขาจะมีเป็นไฟ LED สัญลักษณ์รูปตัว C ให้แบบนี้ด้วยเป็น LED สีขาวนะคะ ทางด้านบนค่ะอะคริลิก Ranger ตัวนูนก็สีม่วง และ ที่ฝากระโปรงค่ะสกู๊ปทรงฟิต ตัวงานมาเป็นสีดำด้านค่ะทำสีดำเงาตัดด้วยสีม่วงเช่นเดียวกัน กันชนทางด้านหน้าแกร่งๆแบบนี้เลยนะตี้บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้ชุดแต่งเหล็กแกร่งรอบคันเลย เป็นของ Outlander นะคะ ถอดตัวกันชนหน้าออกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวกันชนแต่งของ Outlander เข้าไปให้ทางด้านล่างค่ะ เขาจะมีห่วงลากจูง และชายแคร้งทางด้านใต้ของตัวกันชนนะคะ ก็ทำเป็นสีม่วง ตัวชายแคร้งเนี่ยมีประโยชน์นะสำหรับสายออฟโรดสายลุยเลยเข้าป่านะคะ ก็จะช่วยกันในเรื่องของการหินกระแทกนะคะ ใต้ท้องรถให้เรานั่นเอง มีไฟ LED ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวไฟทางด้านหน้าที่เป็นไฟสปอตไลท์ค่ะ เป็นไฟ LED มาให้ด้วยเลยนะสำหรับตัวกันชนหน้าของ Outlander ค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ไฟสีแคมค่ะ นี่เลย LED สีขาวมาให้ด้วย ติดตั้งเป็นข้อไฟหน้าสีดำด้านเพิ่มเติมให้ค่ะ มาดูทางด้านข้างกัน คิ้วล้อหมุดนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วเลย ตัวหมุดสีเงินๆที่เห็นจะเป็นหมุดหลอกนะคะ การติดตั้งงานจะติดตั้งด้วยน้ำยาพรามเมอร์นะคะ และนี่ค่ะ ยิงซิลิโคนเก็บงานเก็บขอบให้อย่างเรียบร้อยเลยกันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานค่ะ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายจัดทรงยกสูงให้ 2 นิ้วและทางด้านในค่ะ เปลี่ยนรูปหมากกันโคลงกับปีกนกปรับองศาก็ทำให้เป็นสีม่วงด้วยเช่นเดียวกัน ล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ ลายนี้จะเรียกว่าลายมาเวลนะคะ ก็มีคลิปที่เป็นนะคะ สีม่วงรัดเข้ากันกับยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง MT ค่ะ 33 คูณ 12.5 R 20 นะคะ ยาง MT วิ่งได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุย ยาง AT ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าข้อดีข้อเสียจะแตกต่างกันนะ ตัวยาง MT ดอกยางเขาจะใหญ่นะคะ เวลาวิ่งบนทางเรียบอะค่ะ ทางเรียบปกติเลยเสียงเขาจะค่อนข้างดัง แต่ทางลุยเขาก็วิ่งได้ดีเลยนะ กระจกมองข้างของ XLS 2025 จะเป็นสีดำด้านมาแบบนี้แล้ว มีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลยค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้รอบคันเลย คันนี้ลูกค้าให้ติดตั้งเป็น 60% รอบคันนะ ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยค่ะ 40 60 80 ฟิล์มเซรามิกลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะมืด ถ้าเวลาลูกค้าขับขี่รถอะค่ะมองจากทางด้านในของตัวรถออกทางด้านนอกจะใสเคลียร์สบายตามากๆเลยราวหลังคาทางด้านบนสีดำด้านติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้น ไม่ได้เจาะนะคะ ตัวถังของตัวรถนะ เวลาเอารถเข้า car care ค่ะนัตตี้แนะนำนะ ลูกค้าบอกร้านล้างรถด้วยค่ะว่าไปยืนโหนไม่ได้นะ คิ้วกันสาดเป็นของศูนย์แท้ติดตั้งให้ด้วยค่ะ เบ้ารองมือเปิดครอบฝาถังน้ำมันช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนค่ะ สีดำด้าน บันไดทางด้านข้างก็เปลี่ยนให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างของ TWI จริงๆค่ะตัวงานอ่ะที่มาจากโรงงานของเขาเลยค่ะ ตรงแผ่นตรงนี้จะเป็นสีแดง ลูกค้าอยากได้สีม่วงนัตตี้ก็จัดให้ค่ะ แล้วเขายังมีค่ะเนี่ย เป็นไฟ LED ส่องสว่างให้เวลาลูกค้าเปิดประตูค่ะ ไฟจะติดมีให้ตั้ง 4 ดวงเลยที่บันไดค่ะ roll bar เหล็กค่ะ แบบแขนยาวท่อคู่ของ Outlander นะ เขาจะมีเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 และไฟส่องสว่างให้ด้วย ตัวนี้ลูกค้าใช้งานได้เลยนะ เวลาเราขนของอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ ขนของบรรทุกของสามารถผูกรัดของกับตัว roll bar เหล็กได้เลย และการติดตั้งจะไม่ได้เจาะตัวถังของตัวรถนะคะ เพราะว่าตัวรถของรุ่น XLS ที่ออกมาจากโรงงานค่ะ เขาจะมีรูให้เรายึดน็อตได้อยู่แล้ว อันนี้จะเป็น roll bar ตรงรุ่นที่เราไม่ต้องไปทำความเสียหายให้กับตัวรถเลยค่ะ สติกเกอร์ค่ะลูกค้าก็ยังคงเลือกมาเป็นสีดำด้านตัดขอบด้วยสีม่วงหรือใครอยากได้ลายสัตว์คนนัตตี้มีลายให้เลือกเยอะเลย บันไดทางด้านข้างค่ะช่วยในเรื่องของการให้ลูกค้าขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบาย ไฟท้าย Full LED ก็ใส่ให้ด้วยค่ะรวมไปถึงข้อไฟท้ายสีดำด้าน ข้อฝาปิดกระบะท้าย Ford ทำสีให้เป็นสีดำเงา ฟอนต์ Ford ก็สีดำเงาและตัดด้วยสีม่วงค่ะ เว้าในส่วนของตัวโลโก้ไว้เพราะโลโก้เขามีกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลัง ที่เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ภาพจะไปขึ้นที่หน้าจอของตัวรถอะคริลิกแบรนเจอร์ตัวนูนค่ะ สีม่วงนะคะ แบบนี้เลย กันชนท้ายเหล็กของ Outlander อันนี้นัตตี้บอกเลยค่ะว่าเป็นตัวท็อปของ Outlander เลยนะ เขายังมีห่วงลากจูงมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็หัวบอล ลากจูงก็ทำสีเป็นสีม่วงนะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสงสัยว่าตัวห่วงลากจูงและหัวบอลที่ใส่ให้ค่ะ ใช้งานลากจูงได้จริงไหม ใช้ได้เลยเพราะกันชนค่ะจะติดตั้งเข้าไปกับแชสซีของตัวรถเลยนะ และเขายังมีเป็นไฟถอยที่เป็นไฟ LED มาให้ด้วยเวลาใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ สายแคมปิ้งสายออฟโรดหรือว่าใครที่ใช้รถตอนกลางคืนต้องจอดรถในที่มืดนะคะ ใส่เกียร์ถอยหลัง ตัวกล้องค่ะ ภาพจะไปขึ้นที่หน้าจอของตัวรถเนาะและไฟถอยที่กันชนท้ายที่เป็นไฟ LED ก็ติดด้วย อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความส่องสว่างทางด้านท้ายของตัวรถให้ลูกค้าเห็นนะคะ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้าคันนี้ที่นัตตี้บอกได้เลยค่ะว่า โหดแกร่งและดุดันพร้อมลุยออฟโรดในคันเดียว ถ้าชอบนะคะ แคปหน้าจอรีวิวแล้วทักหานัตตี้ได้เลย อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ซื้อรถทั้งทีนะคะ ชุดแต่งต้องดีมีคุณภาพต้อง M&N Ford ค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนัตตี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ